มาที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ตอนนี้เขาเตรียมพลิกโฉมการให้บริการ จะมีเครื่องที่เรียกว่า VTM นะคะเครื่องนี้เนี่ยเราสามารถติดต่อกับเครื่องเหมือนกับการที่ติดต่อกับพนักงานตามสาขาได้เลยนะคะจะเป็นยังไงนั้นติดตามจากรายงานของคุณเกตมณีแก้วผลึกค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ประเทศไทยจะคุ้นชินกับการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม แต่ปกติก็จะสามารถทำรายการได้เพียงถอนเงินฝากเงินโอนเงิน หรือชำระค่าบริการต่างๆเท่านั้น หากจะเปิดบัญชีหรือปิดบัญชี รวมถึงขอสินเชื่อต่างๆต้องเดินทางไปที่ธนาคาร ซึ่งอาจต้องรอคิวหรือเดินทางไปไม่ทันเวลาทำการ ปัญหาเหล่านี้จะลดลง โดยเฉพาะธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่จะนำเครื่อง VTM มาให้บริการ เพราะเครื่องนี้สามารถทำธุรกรรมทางการเงินเปรียบเสมือนการให้บริการในสาขาถึงร้อยละ เก้าสิบห้า จุดเด่นคือสามารถสื่อสารกับพนักงานได้โดยตรงผ่านจอที่เครื่อง พนักงานหนึ่งคนสามารถให้บริการประชาชนได้ถึง สาม คนในเวลาเดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน ให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสะดวกสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรับบริการนอกเวลาในทางธุรกิจ ธนาคารจะสามารถขยายการให้บริการประชาชนได้ทั่วถึงมากขึ้น ใช้งบลงทุนต่ำกว่าการขยายสาขา ลดภาระงานของพนักงาน หรือให้พนักงานไปทำงานในส่วนอื่น เพื่อสร้างรายได้ให้กับธนาคารเพิ่มขึ้น ด้วยกลไกที่ตอบโจทย์ บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนคือบริษัท จี อาร์ จี Banking และบริษัทหัวเว่ยช่วยพัฒนาเครื่อง VTM เพื่อมาติดตั้งในประเทศไทย โดยจะนำร่องติดตั้งบริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ห้าสิบ เครื่อง จากนั้นกระจายติดตั้งทั่วประเทศให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งธนาคารถึงได้เร่งอย่างมากนะครับในการที่จะเอาไอ้พวก ไอ ที Service เนี่ยขึ้นมาให้บริการ เพราะว่ามัน save cost ของแบงก์แล้วก็ cost ที่ save ได้เนี่ยก็คืนกลับให้ลูกค้า ในขณะเดียวกันเนี่ยก็รองรับ นโยบายของรัฐบาลนะครับ Thailand สี่จุดศูนย์ นี่แหละ เพราะว่าอย่าลืมว่า เรากำลังปฏิวัติ อีกรอบหนึ่งในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ ทางด้านการเงินครับ
นอกจากนี้ยังมีเครื่อง Loan Repayment Machine หรือ แอล อาร์ เอ็ม ซึ่งเป็นเครื่องจ่ายสินเชื่อบ้าน ที่ธอส.ตั้งใจจะติดตั้งคู่กับเครื่อง แอล ที เอ็ม โดยนายทวนทองตรีนุภาพ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานเทคโนโลยีธนาคารธอส.ยืนยันว่าเครื่องนี้มีความปลอดภัยสูง เพราะหลังจากที่ลูกค้าจ่ายเงินสินเชื่อ เงินจะถูกโอนเข้าสู่บัญชีของลูกค้าโดยตรง แต่ยอมรับว่าอาจมีข้อเสียในเรื่องของพื้นที่การติดตั้ง ที่ไม่สามารถกระจายได้อย่างทั่วถึง
ชำระหนี้เงินกู้เนี่ยก็จะมีวิธีการที่จะแสดงตัวตนว่าลูกค้าคนนี้เป็นมาชำระหนี้เงินกู้ให้ลูกค้ารายนี้จริงๆนะครับอย่างเช่นอาจจะลูกค้าใช้บัตรในการมาชำระหนี้ก็จะรู้ว่า รายการการเงินที่ของเขาเนี่ยชำระสำหรับคนนี้โดยเฉพาะนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าเข้าได้ถูกบัญชีถูกคนไม่ได้ไปเข้าเงินให้บัญชีอื่นครับ
ขณะที่ผู้ใช้บริการมองว่าหากมีเครื่องในลักษณะนี้มาให้บริการ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะที่ผ่านมาต้องเสียเวลากับการรอคิวที่สาขา
ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเวลาเราไปจ่ายจ่ายค่าบ้าน พอทุกสิ้นเดือนเนี่ยเราเข้าไปจ่ายเนี่ยคนจะเยอะมาก ส่วนตัวผมรู้สึกว่า เสียเวลากับตรงเนี้ยเยอะ จริงๆคือเสียเวลาเนี้ยมากจนบางจนบางครั้งเนี่ยเราต้องต้องไปยอมเสียเครดิตเพื่อไปจ่ายในวันอื่น
ในประเทศไทยมีเครื่อง VTM ให้บริการอยู่แล้ว สอง เครื่อง ซึ่งธนาคารกรุงไทยเป็นผู้นำมาให้บริการไว้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวและสยามพารากอน
ถึงแม้หน้าตาของเครื่องนะคะจะยังไม่คุ้นชินกับคนไทยมากนักนะคะแต่อีกไม่นานค่ะประเทศไทยก็จะได้เห็นหน้าค่าตาของเครื่องนี้นะคะและมั่นใจค่ะว่าจะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากทีเดียวทั้งเรื่องของการขอธุรกรรมทางการเงินต่างๆสินเชื่อนะคะแล้วก็การเปิดบัญชีที่สำคัญเรายังสามารถจ่ายหนี้เงินกู้ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่จะก้าวเข้าสู่ประเทศหรือบ้านของเรานั่นเองค่ะเกมมณีแก้วผลึกรายงานค่ะ